อาจจะมีเสียงเพลงรบกวนแน่จักน้อยครับผมเพื่อนบุญบ้าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผมมาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องกับบรรยากาศริมโขงงามๆเมื่อนี้มีโอกาสกลับบ้านนะครับก็เลยมาเล่นกับน้องสาวเพิ่นนะครับผม
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เล็กสาวพาจวดเด้อค่ะมื้อนี้อ้ายมาเล่นนำค่ะพี่น้องค่ะ
มาเล่นนำ ครับ
ก็เลยได้ไข่ลูกเวียดนามค่ะต้อนเพิ่นเนาะค่ะ
<laughs>
<laughs> เพิ่นมาเวียดมาเล่นนำแล้วก็
ครับ
ทางนอกก็สิมีปลาน้ำโขงนำแหน่ค่ะ แล้วก็
ครับ
อ้ายเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินไข่ลูกเวียดนามเนาะค่ะ
ครับงามงาม
เล็ก เล็กก็เลยจัดไว้ให้อ้ายเพิ่นเลยค่ะ
ครับ
ไปะเฮา
มาแซ่บๆกันโลดครับ
ค่ะ
โอ้ย
อืมลองลองกินเบิ่งเด้อค่ะ
ครับเทื่อเทื่อแรกได้กินไข่เวียดนามแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับแม่นอยู่บ่ไข่เวียดนามอยู่บ่
แม่นค่ะ
อาจจะมีเสียงเพลงรบกวนแน่จักน้อยครับผมเพื่อนบุญบ้าน
แล้วก็มีเรือหาปลาพร้อมค่ะทางหลัง
บรรยากาศงามงามพี่น้องผมติดใจเลยมาเล่นกับน้องเพิ่นน้องสาวเพิ่นกะต้อนรับ
อืม บ้านเล็ก
บรรยากาศกะงามงามเนาะ
แม่นจ้าบ้านบ้านเล็กอยู่ติดริมโขงเด้อจ้าพี่น้องจ้า
ครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมากับมาเล่นมาเที่ยวครับผม
แม่นจ้าเล็กยินดีต้อนรับมาได้เลยจ้าพี่น้องจ้า
ผู้หน้าไข่ก็งามงามพี่น้อง
อืมน้ำแบบนัว
น้ำกะนัว
ค่ะ
อืมแซ่บ
อัน
น้ำแตกเลยน้ำมันเต็มไข่เลยครับพี่น้อง
เล็กก็แบบเลือกแบบตัวอ่อนๆพอดีกินมากนะจ๊ะ
มันมีจักระยะไข่ครับปกตินะครับ
ไข่มีอยู่สามระยะจ้ะ
สามระยะเนาะ
แม่นค่ะ
อืม
อันนี้เป็นระยะที่เล็กที่เอามาเป็นระยะหนึ่งจุดห้าจ้ะ
อืม
เป็นนี่ค่ะหนึ่งหนึ่งจุดห้าค่ะพี่น้องลูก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 ข้างในก็สิเป็นแบบอ่อนๆเล็กก็ออกนะคะ
มันอ่อนครับ
ระยะสองก็สิสิพอดีกินอีกแบบหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้า
แม่นอยู่ดอก
บัดนี้ระยะสามนี่สำหรับโตใหญ่โตโตใหญ่มีขนสำหรับคนที่มักกินแบบแก่ๆเนาะจ้ะ
แม่นแต่ว่าผมจะว่าแบบนี้พอดีแซ่บเลย
อืมมันมันเนาะ
แซ่บแม่นครับก็ฝากซองน้องสาวนำนะครับผมเล็กซ่าพาจวด
แม่นจ้ะ
อืม
เป็นส่องน้องใหม่ค่ะพี่น้องค่ะแนวใดกะได้กะฝากในเด้อค่ะส่องน้องใหม่ค่ะเล็กสาพาจวดค่ะ
ครับ ครับ ซองน้อง อยู่มุกดาหารนำกันครับมาเล่นกับน้องเพิ่นอืมนี่หยังเนี่ย
มากระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ <laughs> เคยกินแต่แบบลวกครับยังไม่เคยเห็นแบบสดเพราะว่าลวกมันจะเป็นอีกสีอีกแบบหนึ่งนะครับ
อืม อืม แบบแบบสดกระกรอบได้ค่ะ
อืมกรอบดีครับบ่ขมนะครับบ่ขมออกมันมันอืม ลมกำลังเย็นวีๆครับ
บรรยากาศกำลังได้ค่ะพี่น้องค่ะยามแลงเนาะค่ะ
แม่น อยากให้เบิ่ง ตอนน้ำมันน่ะนะครับ
เสร็จ
น้ำมันสิ บิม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 ออกเลยเนี่ยครับ <laughs> น้ำมันจะบุ้มบุ้มออกเลยเนี่ยครับ
บีบแห้งผงใส่ตาเลยค่ะ
แห้งพง นี่ น่ะน้ำมันเบิ่งนี้ครับโอ้ยอยปับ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 เลย
อัน
ไข่ไข่ด้านก็พอดีกรุบกรุบกรุบเลย
กรุบค่ะ คนเวียดนามอันที่เพิ่นกินไข่ลูกอะ เล็กมีญาติเป็นคนเวียดนามนะ น้ำเพิ่นสิบ่ถิ่มเลยเด้อค่ะ คนเวียดนามมักกินน้ำเพราะว่ามันเป็นแบบ
อื ม
เขาเขาเชื่อว่ามันกินเข้าไปแล้วมันสิบำรุงผิวพรรณ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
สังเกตคนเวียดนามกินเพิ่นสิบ่ถิ่มน้ำเด้อค่ะพี่น้อง
เป็นคล้ายๆแบบว่า
อืม
รักษาภายในบำรุงผิวพรรณเฮา
แม่นค่ะแบบคล้ายๆแบบคือลกแกะบ้านเฮาอะแม่ค่ะ
ครับ ไข่ขาว ก็พอดีกรุบกรุบครับ <laughs> พอดีกรุบกรุบ อืม
ที่แรกอ้ายเพิ่นมาเพิ่นว่าเพิ่นสิไปไล่มองนะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวค่ะพี่น้องอันเรืออันไล่มองค่ะ ไปเอา
ข้างหลังครับ
ไปลักไปลักป่นปลานะเพิ่นมาแล้วสองกิโล
ตอนแรกบ่าวแดงว่าจะไปลายมองครับ
เป็นจั่งใดมาเห็นน้ำโขงอะบ่กล้าบ่คะ ย้านน้ำโขงบ่คะ
ยาน ใส่กับผักอันนี้ก็หอมอีกแบบครับ ผักไอ้
โคโคละ
ผักเสริมบ้านเฮา
ผักเสริมบ้านเฮา
ครับ
บ่ได้ผักแพรวไหมคะพี่น้องออกตลาดผักแพรวหมดค่ะ กับผักแพรวนี่ก็สิไปอีกแบบหนึ่งอีกเด้อค่ะ
ผักแพรวก็สิหอมอีกแบบหนึ่งเนาะ
แม่นค่ะ อันนี้ก็หอมไปอีกแบบหนึ่งต้องต้องลองเบิดทุกอย่างค่ะพี่น้องค่ะ
<laughs> ยังเข้าตัวได้เดี๋ยว
แม่นจ้ะ ไข่แบบกำลังอ่อนๆพอดีงามเลยพี่น้อง
อืม อ่อน
ลายงาม
หลายคนอยู่มันถามบ่าวแดงมากอะอยากอยากลองเอามากินพุ่นน่ะ
กินกระแซ่บเลยค่ะ
แซ่บพุ่นแหล้ว ติดใจพุ่นแหล้วครับพี่น้องเอ้ย โปะๆเลยเนี่ยครับ
หนึ่งหนึ่งมาอยู่แผงหนึ่งเนาะค่ะ
แผงหนึ่งแผงหนึ่งนะนี่ครับพี่น้อง หลายอยู่ครับ หน่วยใหญ่ๆได้นี่ บุญนะ สีฮูบเลยได้ป่ะเนี่ยครับ โอ้น้ำมันไหม นัวคักครับ นัวดิบ่าวแดงรับประกันเลยว่าน้ำมันแซ่บเลย
ที่แรกเป็นไงคะบอกกล้ากินหยานข้าว
ตอนแรกย่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็ย่านคือกันย่านข้าวคือกัน
ย่านย่านข้าวเดียวเบิร์ดตอนนี้ ตอนนี้ย่านข้าวเดียวเบิร์ดครับ
อ้ายเพิ่นมาเล่นน้ำจ้ะพี่น้องจ้ะดีใจดีใจค่ะ
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นอยากมากินปลาน้ำโขงค่ะพี่น้อง เล็กกะทั้งนอกกะจัดไว้ให้เพิ่นอยู่ค่ะมื้อนี้ บ่
บักหลายเลยเนาะ
บ่อิ่มบ่ให้เมื่อตัวมื้อนี้
แต่จะกินปลาตัวใดก่อนมื้อนี้ครับ หลาย
ตัวใหญ่ก็มีตัวน้อยก็มีจ้ะพี่น้องเอาขึ้นมาย่านเพิ่นบ่เชื่อไหมคะพี่น้องเอาขึ้นมาจากน้ำโขงสดๆให้เพิ่นเบิ่งเลยค่ะมื้อนี้
ครับ เรือครับผ่านลัดเอากับเพื่อนเลยครับพ้น <laughs> ผักกับกรอบ
ไข่แดงแบบมันแห้งค่ะ
มันครับ
เคยมีคนถามเล็กในคลิป ว่าอันไข่แดงเนี่ย มันคือกับไข่ไก่บ่
ไข่แดงมันคือกันกับไข่ไก่บ่มันกับมันคล้ายๆกันแต่ว่ามันสิแซ่บ
มันสิมันกว่า
แม่นมันสิมันกว่าแล้วมันสิแซ่บกว่ากันนะครับสำหรับบ่าวแดงกินเบิ่งแล้วนะมันสิออกมันหวานๆ แต่ว่าไข่ไก่ของมัน มันสิออกมันแบบ
มันแบบแค้น
แม่น มันแบบแข็งๆนะครับแต่นี่มันจะออกมันหวาน
ๆนัวพร้อมนะคะ
ๆนัว ปกติ อ่า ผมก็บ่ค่อย
บ่
บ่ค่อยมักไข่แดงอยู่แล้วนะปกติสิกินแต่ไข่ขาว
อ๋อค่ะ
ครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกไข่ ไอ้ไข่เป็ดไข่หยังจังซี่โอ้แซ่บนะครับ
อืม
แซ่บ ยอมรับว่าแซ่บอีหลีอยู่ ออกหวานๆ ใส่กับน้ำจิ้มเข้าไปบ่
อืม ผัก แก้มผักใส่เนาะค่ะ
อืม คือได้กระเจี๊ยบมาเนี่ยครับ ปลูกเองบ่
บ่เล็กซื้อมาแต่ตลาดค่ะ
อืม นัวครับ
อืมหยุดบ่ได้เลยค่ะ มันแห้ง
กลับมาบ้านก็เลยแวะมาเล่นกับน้องสาวเพิ่นครับ ฝากพี่ฝากน้องเข้าไปให้กำลังใจเพิ่นแน่ครับ บ่ว่าสิเป็นทั้งเพจทั้ง YouTube นะครับผม
ค่ะ
เล็กซ่าพาจวด
พาจวด ค่ะพี่น้องคะแนวใดกะเล็กกะฝากในเด้อค่ะพี่น้องส่องน้อยๆค่ะ
ให้กำลังใจกันครับพี่น้อง
ค่ะ หนามันไหล ติ่นเขาตาจ้ะพี่น้องจ้า กินแล้วกินแล้วนี่ลงไปหาปลาอยู่บ่คะ
ลงหาปลาอีกคนว่าสิพาไปหลายมองอีกนะครับ
อืม
พาไปหลายมองได้ป่ะนี่ครับ
กินหลายๆเด้อบ่คำบ่บ่พาเขาฟังเลยบัดนี้ อืม
อืมแซ่บครับ
ยังกินยังมันเป็นหนานะจ๊ะ อัน ที่แรกเนาะค่ะเด็กหนึ่งมาแผงหนึ่งอายเพิ่นถ่วงเลย คือขึ้นหนึ่งหลายแท้เพิ่นว่า
หลายนะ สิกินเบิดบ่ผมว่าครับ
บัดนี้เบิ่งสังเกตในจานค่ะพี่น้อง
สังเกตได้จานครับแพงหนึ่ง
ข้าวอาลีค่ะพี่น้องค่ะ กินไปกินมาข้าวเดียว
สีขาวเดียวเบิด
อืมข้าวเดียวเบิดอีกอะค่ะพี่น้อง
อืม นัวครับ
อันนี้เล็กการันตีเลยเด้อค่ะอันนี้เป็นไข่เวียดนาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะดีค่ะพี่น้องค่ะ
แม่นครับ ตอนแรกผมเอามากินรอบหนึ่งแล้วครับ กินในเพจบ่าวแดงแล้ว น้องมันก็ทักว่า มันก็เป็นเป็นไข่คือกันอยู่แต่ว่า มันยังบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่นมาครับ
แอนค่ะพี่น้องค่ะ
แม่น คนเบิ่งเป็นสิรู้นะครับผม
ค่ะ
อืมคนเบิ่งเป็นเพิ่นสิรู้เลย
แต่ว่าอันเล็กเห็นเพิ่นกินมื้อนั้นเนาะค่ะเล็กก็บ่บ่กล้าอยากทักอ้ายเลาปานใดแม่นค่ะ
บ่กล้าบ่กล้าบอกเพิ่นว่า คือถ้าคนบ่รู้ก็
กะกะ
เพิ่นก็สิเอาไข่อีกแบบหนึ่งมาขายให้เรานะครับ
แม่นจ้ะพี่น้องจ๋าแบบว่าบางคนบ่รู้ก็คิดว่ามันเป็นไข่ก็สิว่าเออไข่ลูกไข่หยังแม่นค่ะเฮ็ดอยู่ไสก็คือสิแซ่บคือกันตามที่เล็กเคยกินมาแล้วเนี่ย
เป็นไข่คือกัน อืม แม่น
บ่ค่ะพี่น้องไข่เวียดนามแซ่บกว่าหมู่ที่สุดค่ะ
จุดสังเกตมันเราสิสังเกตแบบใดบัดนี้ครับ
อัน
ว่า
โตข้างในของมันจะบ่เป็นสีดำเลยค่ะอ้าย
อืม
โตโตข้างในลูกข้างในของมันจะบ่เป็นสีดำ ถึงโตใหญ่ส่ำใดก็ขนของมันก็สิออกมาเป็นสีขาวๆครีมๆค่ะ
อืม คือเว้าง่ายๆว่าข้างในไข่เราเนี่ย มันสิบ่เป็นโตสีดำ
ขนก็
ขนดำๆนี่คือสิบ่แม่นเลยครับ
แม่น
สังเกตง่ายๆ
แม่นค่ะพี่น้องค่ะ
ต่อให้ไข่เรานี่ หน่วยใหญ่ประมาณใดโตก็สิบ่ดำขนก็สิบ่ดำครับสังเกตง่ายๆเลยนะครับพี่น้อง
อืม
ถ้าอยู่ไสโตดำขนดำแสดงว่าน่าจะบ่แม่นนะครับผม
แล้วก็สีพร้อมค่ะสีไข่แดง
สีไข่แดงจะเข้มกว่าแม่นบ่ครับ
จะเข้ม จะเข้มจะออกเป็นสีออกเป็นสีส้มๆเข้มๆเลยล่ะค่ะ
อืม
ถ้า ถ้าบ่แม่นก็สิออกเป็นสีขาวๆธรรมดานะคะ
ครับครับ
นะคะมันสิออกเข้มๆคือของอ้ายเพิ่นเลย
อืม เดี๋ยวจะให้เบิ่งครับพี่น้อง
ค่ะ
แป๊บหนึ่งเด้อบ่าวแดงแกะแป๊บหนึ่งเนี่ยครับ ที่เป็นสีแบบเนี้ย
แม่นค่ะสีสีสิออกเข้มเลยค่ะพี่น้องสิบ่ออกขาวค่ะ
สีบ่ออกขาวสีเข้มครับ
แม่น
แล้วโตอ่อนกะบ่าวแดงสิบ่ให้เบิ่งแต่ว่าโตอ่อนมันจะเป็นสิบ่แม่นคนสีดำสิออกคนแดงๆแล้วนี่เลยครับ
มันจะออกเป็นขนอันขาวๆครีมๆ
คนแบบ ขาวๆแม่นสีครีมมานะครับ มัน
อัน
อยากออกสีน้ำตาลนะเนาะ
แม่นค่ะเพราะว่าเล็กเล็กเคยซื้อมาแล้วเล็กบ่ได้ต้มแหมค่ะ
ครับ
บ่ได้ต้มแล้วบัดนี้เล็กปะไว้หลายมื้อหลายเว็นแล้วเพิ่นฟักพี่น้อง ฟักออกมาเป็นโต
อืม
ออกออกมาเป็นโตเล็กก็เอาไปให้ป้าเลี้ยง โตเพิ่นก็สิออกมาเป็นสีขาวๆครีมๆเป็นตาแพงตาแพงค่ะ
ครับ อืม คือถ้าเขากินบ่ทันกะ เป็นตัวอ่อนได้แม่นบ่เนี่ย
แม่นค่ะค่ะว่าอุณหภูมิได้ความร้อนความหยังได้
อืม ก็ออกมาเป็นตัวเป็นโต
ออกมาเป็นโตแบบเจี๊ยบๆเจาะออกมาเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าเล็กเคยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
ครับ บางคนเพิ่นบ่รู้กะ อาจจะคิดว่ามันเป็นไข่แล้วก็อาจสิบ่มีตัวอ่อนเนาะ แต่ว่าถ้าอุณหภูมิได้หรือว่าอีหยังได้ก็สามารถออกมาเป็นตัวเจี๊ยบๆได้คือกันอืม
แม่นค่ะ เป็นโตเลยแม่นค่ะเพราะว่าขอโทษเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเพิ่นน่ะเพิ่นยังบ่ทันตายเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
ครับ แต่ก็บ่บ่ว่ากันมันเป็นของอยู่ของกินนะครับพี่น้อง
อืม แม่นค่ะพี่น้องค่ะ
ครับ ของอยู่ของกินเนาะ อืม
อืม
โอ้น้ำจิ้มก็นัว <laughs> น้ำจิ้มก็แซ่บครับบ่าวแดงแฮงมักสดอยู่ อืม
อืมหมด
เบิดว่า
หมดอะค่ะพี่น้องน้ำจิ้มเพิ่นน่ะ
นัว
อืม
อันนี้กระเจี๊ยบแดงบ่
กระเจี๊ยบแดงค่ะ
ผมลองมาก่อนนะ บ่ได้แก่บ่แต่ว่าเป็นสีแดงแล้วนี่บ่
น่าจะเป็นพันธุ์
อืมบ่แก่นะครับน่าจะเป็นพันธุ์
ก็จะออกมันๆเนาะค่ะกินดิบ
แม่น ตอนแรกผมคิดว่าบ่แดงว่ามันแก่เพราะว่ากินตัวเขียวๆแบบนี้ไปเมื่อกี้เนี่ยแต่บ่แก่ครับ น่าจะเป็นสายพันธุ์ของเพิ่นนั่นแหละ อืม
ๆมัน
มัน <laughs> แซ่บ แพงหนึ่งนี่จักหน่วยนะครับ
สามสิบหน่วยค่ะ
สามสิบหน่วยเหลืออยู่สามหน่วยครับพี่น้อง
อืม
น้ำจิ้มจนเบิด
อืม เป็นแต่เฮาไปหาปลาต่อเป็นได
ไอเปาะ
อืม
<laughs> ไปหาปลาต่อเพิ่นว่าพี่น้องโอ้ดัน สุดแล้วครับบ่อแดงก็คือ ของอยู่ของกินมันมันขึ้นอยู่กับผู้มักนะครับพี่น้องถ้าคนบ่มักก็อาจสิแบบว่า กินได้แนวใดมันมันบ่คาวบ่มันบ่เป็นอีหยังบ่อย่างซี่นะครับแต่จริงๆอ่าของแซ่บมันก็ขึ้นอยู่กับผู้มักคือบ่าวแดงเคยบอกแหละครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวแดงกับพาพี่พาน้องมากินอ่าไข่เป็ดเวียดนามกับน้องเพิ่นก็ฝากอีกทีหนึ่งนะครับผมฝาก เอฟ ซี บ่าวแดงนะครับผมเล็ก
เล็ก
ซ่า
พาจวดจ้ะ
พาจวดนะครับผมก็ฝากซ่องน้องเพิ่นแน่ก็เป็นคนอ่าบ้านเกิดเมืองน้องเดียวกันนะครับผมก็ให้กำลังใจนะครับพี่น้องเนาะก็ซ่องเพิ่นก็สิสิเติบโตได้ก็ถ้าพี่น้องให้กำลังใจเพิ่นเนาะอ่าฝากพี่ฝากน้องอีกเนี่ย
ค่ะ ในใดกะเล็กกะฝากในเด้อค่ะเล็กสาพาจวดนะคะเป็นส่องหน่องไม้เป็นส่องน้อยๆค่ะพี่น้องคะในใดกะเล็กกะฝากติดตามให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้เล็กในเด้อจ้ะพี่น้องจ้าอย่าถิ่มอย่าปะเล็กเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ
ครับ ครับฝากฝากให้กำลังใจน้องเพิ่นแน่ครับผมครับสำหรับคลิปนี้เฮาก็
ค่ะ ค่ะ
ลาพี่ลาน้องไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ